สำหรับเข็มเข็มมหาดไทยเป็นเข็มขนาดใหญ่มากสำหรับติดหน้าอกของผู้ที่มีตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอะไรพวกนี้ก็จะมีรูปถ่ายเก่าๆอยู่นะก็จะมีทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านนั่งคู่กันเลยฮะ ที่เป็นรูปกำนันก็คือที่ใส่เข็มอันนี้นะฮะ เข็มสิงห์ยืนแท่นนะฮะ แล้วก็เนี่ยเป็นรูปเป็นรูปสิงห์เพ่นนะฮะก็เป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน เรื่องเข็มมหาดไทยนะฮะ สมัยโบราณของของบ้านเราเนี่ยปกครองแบบโบราณฮะจะมีสี่สี่กระทรวงหลักก็คือเวียงวังฮังนาที่เรียกว่าจตุสดมนะครับแล้วก็พอมาถึงรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ท่านได้ได้พยายามปฏิรูปการปกครองในประเทศไทยโดยใช้ใช้ระบบของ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 ทางยุโรปขึ้นมานะฮะโดยจ้างชาวยุโรปมามาช่วยในการบริหารประเทศนะฮะแล้วก็ช่วงประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เนี่ยรัชกาลที่ห้าก็จะมีจัดการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินนะฮะพอมาถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ ก็มีการตั้งกระทรวงนะฮะกระทรวงที่ตั้งมาทั้งหมด สิบสอง กระทรวงนะครับคือเดิมเนี่ยที่บอกว่ามีสี่กระทรวงคือเวียงวังคลังนาเนี่ยพอมาถึงรัชกาลที่ห้าก็ตั้งกระทรวงเพิ่มเป็นสิบสอง กระทรวงเพื่อจะให้การขยายการบริหารราชการเนี่ยไม่กระจุกตัวอยู่ในกระทรวงซึ่งมันจะใหญ่เกินไปแล้วในยุคนั้นนะเพราะประเทศเราเติบโตขึ้นมานะแล้วก็มีพลเมืองมากขึ้นการบริหารประเทศจะต้องแบ่งซอยกระทรวงต่างๆให้มากขึ้นเป็นสิบสองกระทรวง ตอนนี้พอมาถึงปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เนี่ยช่วงนั้นก็จะมีการตั้งเมืองต่างๆนะฮะยกตัวอย่างสมัยก่อนมันมีเมืองเชียงใหม่เมืองเมืองพิษณุโลกเมืองลพบุรีเมืองอยุธยาเมืองราชบุรีอะไรพวกนี้โดยการที่ซึ่งตรงตอนนั้นยังไม่ไม่เรียกว่าจังหวัดนะเราจะเรียกว่าเมืองแล้ว สมัยรัชกาลที่ห้าช่วงมาปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ซึ่งตอนนั้นกรมพระยาดำรงเริ่มที่จะมาเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยนะตอนนั้นก็มีการเริ่มตั้งมณฑลขึ้นมาการตั้งมณฑลเนี่ยก็โดยการที่จะเอาเมืองต่างๆนะฮะเมืองใหญ่ๆต่างๆรวมๆกันเนี่ย รวมกันเป็นเป็นมณฑล นะครับเหมือนกับ แบ่งศูนย์กลางของของในประเทศเป็นหลายๆศูนย์หลายศูนย์เพื่อจะ ให้มีการปกครองสะดวกขึ้นหมายความว่าไม่ใช่ว่าจะรวมศูนย์ที่กรุงเทพที่เดียวเพราะว่ามันจะไปหนักกับส่วนกลางมากนะเพราะฉะนั้นก็มีการที่จะตั้งมณฑลเพื่อแยกกันให้หัวเมืองต่างๆได้บริหาร กันนะแล้วก็ตั้งเป็นมณฑลแรกๆที่ตั้งก็จะมีประมาณสักหกหรือแปดมณฑลเนี่ยนะครับมีมณฑลลาวเฉียงมณฑลลาวกลางแล้วก็มีมณฑลต่างๆไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ ก็จะมีมณฑลเขมรบ้างมณฑลภูเก็ตและมณฑลลาวพวนนะเป็นตัวอย่างนะ ซึ่งซึ่งหลังจากนั้นก็มณฑลต่างๆก็จะมีเพิ่มเพิ่มตัวขึ้นมานะหลังจากนั้นก็มีตั้งมณฑลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆยกตัวอย่างมณฑลกรุงเก่านะฮะ มณฑลปราจีนมณฑลนครสวรรค์มณฑลพิษณุโลกแล้วก็มณฑลเหล่านี้ทางทางกระทรวงมหาดไทยก็จะจะแต่งตั้งผู้บัญชาการมณฑลนะฮะซึ่งซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าข้าหลวงเทศาภิบาลคือผู้มีตำแหน่งสูงที่สุดในการปกครองของด้านด้านมหาดไทยของแต่ละแต่ละมณฑลนะฮะแล้วแต่ละมณฑลเนี่ยก็จะประกอบด้วยเมืองต่างๆนะฮะซึ่งเมืองต่างๆตอนหลังก็ยกฐานะเป็นจังหวัดนะฮะเปลี่ยนชื่อจากเมืองเป็นจังหวัดซึ่งซึ่งการปกครองลักษณะเนี่ย ซึ่งก็จะง่ายต่อการการบริหารงานเพราะว่าเป้าหมายของของกระทรวงมหาดไทยซึ่งซึ่งตอนที่กรมยามลงเป็นเสนาบดีนะก็เพื่อจะบรรเทาทุกข์และบำรุงสุขของราษฎรนะฮะคือหมายว่า ราษฎรที่อยู่ในตามหัวเมืองต่างอาจจะมีโจรผู้ร้ายต่างๆพวกนี้ก็จะมีหน่วยราชการเนี่ยซึ่งอยู่ในมณฑลเนี่ยไปช่วยบำบำบัดทุกข์บำรุงสุขคือคือการสร้างสิ่งสาธารณูปโภคสาสาธารณประโยชน์ต่างๆให้ราษฎรได้ใช้กันนะซึ่งซึ่งในมณฑลเนี่ย แต่ละการบริหาร เหมือนกับส่วนกลางเลยครับมีทั้งสรรพากรมีคลังมีตำรวจมีธรรมการมีทหารมีเกษตรป่าไม้ แร่ธาตุเสมียนตราและก็พวกแพทย์ด้วยนะฮะก็อยู่ในการปกครองของของ สมุหเทศบาลนะฮะซึ่งซึ่งตำแหน่งเดิมเนี่ยสมัยรัชกาลที่ห้าจะใช้ชื่อว่าข้าหลวงเทศาภิบาลนะพอมาถึงรัชกาลที่หกก็เปลี่ยนชื่อเป็นสมุหเทศาภิบาลก็คือตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าเพียงเพียงแต่เปลี่ยนชื่อเป็นสมุหเทศาภิบาลครับแต่เนี่ยตำแหน่งสมุหเทศาภิบาลเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่บริหารอยู่ หลายๆตำแหน่งคือตำแหน่งใหญ่ที่สุดก็คือเทศาภิบาลฮะและต่อมาคือคือผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือผู้ว่าราชการเมืองนะฮะผู้ว่าราชการเมืองซึ่งซึ่งภายหลังก็จะเป็นใช้ชื่อว่าข้าหลวงประจำ เมืองนะครับแต่ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งราชราษฎรก็ยังจะเรียกชื่อว่า ข้าหลวงจังหวัดอยู่นะฮะก็คือตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะตำแหน่งที่สามก็คือนายอำเภอนะฮะ ตำแหน่งที่สี่ที่รองลงมาคือกำนันนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสารวัตรตำบลแล้วก็แพทย์ประจำตำบลนะฮะแพทย์ประจำตำบลเนี่ยก็ก็เลือกมาจาก ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยที่มีความรู้เกี่ยวกับทางแพทย์แผนโบราณเนี่ยก็จะมาตั้งเป็นแพทย์ประจำตำบลนะครับในช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด รัชกาลที่หกโปรดให้ตราพระราชกำหนดเครื่องแต่งตัวกำนันผู้ใหญ่บ้านนะปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะฮะก็จะออกมาเป็นเป็น ตำแหน่งต่าง สี่ตำแหน่งของของท้องถิ่นย่อยนะฮะอย่างนี้คืออันนี้คือกำนันนะฮะ เป็นรูปสิงห์ยืนแท่นนะฮะ ทำด้วยเงินสูงขนาดนี้นะฮะ นะครับสิงห์ยืนแท่น แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวอักษรย่อมณฑลนะฮะ นอนหนูรอเรือก็คือมณฑลนครราชสีมานะครับสำหรับตำแหน่งต่อมาคือผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแต่ละตำบลเนี่ยจะมีสิบหมู่บ้านรวมเป็นหนึ่งตำบลนะฮะแต่ละหมู่บ้านก็จะมีผู้ใหญ่บ้านนะฮะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีเข็มประจำตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะฮะเป็นสิงห์เผ่น แต่ละที่ฐานมีฐานรองนะครับ ขนาด ห้าจุดศูนย์ คูณ แปดจุดศูนย์ เซนนะฮะ แล้วด้านล่างเนี่ยจะมีจะมีอักษรย่อมณฑลนะฮะอันนี้คือกกไก่กไก่สองตัวคือกรุงเก่านะฮะซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นมณฑลอยุธยานะครับอันนี้ก็ก็ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันอันนี้อักษรย่อปจก็คือปราจีนบุรีนะฮะ อันนี้นชคือมณฑลนครชัยศรี รอเรือบอยไม้คือราชบุรีนะฮะ มอม้ารอเรือคือมณฑลมหาราชมณฑลมหาราชเนี่ยรวมจังหวัดสามสี่จังหวัดมีลำปางแพร่น่านนะฮะ ก็จะรวมกันเป็นมณฑลมหาราชส่วนอันนี้พอพานยอยักษ์คือมณฑลพายัพนะฮะมณฑลพายัพนี่มีจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่ที่ตั้งของของมณฑลแล้วก็มีเมืองอาจจะมีแม่ฮ่องสอนมีพวกเชียงรายกันอยู่ด้วยนะพอพานลอลิงก็คือมณฑลพิษณุโลกนะครับนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะฮะ รูปสิงห์แผ่นนะครับ ส่วนตำแหน่งต่อมาก็คือสารวัตร ตำบล สารวัตรตำบลนะฮะ ก็ก็จะเป็นรูปสิงห์กนกนะฮะแล้วก็มีฐานรองรับ ขนาดสูง แปดจุดศูนย์ เซนฮะ กว้าง หกจุดห้า เซน ก็มีตัวอักษรย่อมณฑลอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้มณฑลกทคือกรุงเทพนะฮะอันนี้มณฑลนครสวรรค์แล้วก็อบคือมณฑลอุบลนะฮะอันนี้เป็นตำแหน่งสารวัตรตำบลซึ่งตอนหลังเปลี่ยนชื่อเป็น สารวัตรกำนันนะฮะ ส่วนตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งแพทย์ตำบลนะฮะตำแหน่งแพทย์ตำบลนะเป็นเป็นเข็มเงินเหมือนกันนะฮะเป็นรูปหัวสิงห์และที่คอมีรูปกากบาทกากบาทลักษณะที่เป็น ตากระชาตินะฮะ ก็มีแต่เป็นตำแหน่งของแพทย์ตำบลขนาด ห้าจุดสี่ คูณ แปดจุดหก เซนนะฮะ แล้วก็ที่ฐานเนี่ยก็จะมีมีฐานรองนะแล้วก็มีตัวอักษรย่อมณฑลนชนี่คือนครชัยศรีนะครับ ส่วนอันนี้คือรบคือราชบุรีนะอันนี้ราชบุรีเหมือนกันนะฮะสำหรับเข็มแต่ละเข็มเนี่ย สังเกตดูมันจะมีเข็มอยู่นะฮะแล้วก็มีมีที่กลัดเข็มอยู่เนี่ยและแต่ละเข็มเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันจะมีมีหมายเลขประกอบสำหรับ ทำบัญชีผู้ที่รับตำแหน่งของพวกนี้นะฮะในการที่ที่ที่ทำตำแหน่งแพทย์ประจำตำบลเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยนะเพราะว่าสุขภาพของของราษฎรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับส่วนหนึ่งก็คือแพทย์ด้วยนะฮะแล้วสมัยที่กรมยามหลวงท่านรับตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวง มหาดไทยเนี่ยก็ท่านก็ พยายามทำยานะผลิตยาโดยใช้สมุนไพรเนี่ยเพราะสมัยนั้นเนี่ยการแพทย์ทางทางด้านยุโรปเนี่ยเข้ามาแล้วแต่ยังไม่แพร่หลายมากนะครับ ตามหัวเมืองต่างๆเรายังใช้ใช้พวกยาสมุนไพรอยู่นะตอนหลังกรมยาบำรุงท่านก็ทำยานะชื่อว่ายาโอสถศาลานะฮะแล้วก็มีทำบัญชียาต่างๆที่ใช้สำหรับส่งไปแจกจ่ายตามตามหัวเมืองทั่วประเทศนะก็มีคือคือสำหรับสำหรับยาไทยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นยากินนะฮะตอนนั้นเราเราเริ่มเอา เอาตำรับยาฝรั่งเข้ามาแล้วนะ ยาฝรั่งเนี่ยนอกจากเป็นทำยากินแล้วยังใช้ยาที่ใส่ตามผิวหนังใส่ตามหลอดเลือดนะฮะแล้วก็ส่งไปใช้ตามหัวเมืองแล้วก็ฝึกแพทย์ต่างๆที่ตามหัวเมืองเนี่ยให้รู้ถึงวิชาการแพทย์สมัยใหม่ขึ้นด้วยนะครับซึ่งเป็นการที่ ทำให้การรักษาพยาบาลของของราษฎรตามหัวเมืองได้ได้ทันสมัยขึ้นนะและมียา ที่เราได้พัฒนาขึ้นมาแล้วเนี่ย สิบถึงสิบสอง ขนาดนะฮะสถานที่ทำยาของโอสถศาลาเนี่ยเมื่อก่อนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเทพศิรินทร์นะฮะซึ่งเป็น ที่ทำยาแล้วก็ส่งส่งไปไปตามตามหัวเมืองนะครับสำหรับการปกครอง ลักษณะที่เรียกว่าเตชาภิบาลเนี่ยมีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะ มาถึงรัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ดเนี่ยพอมาถึงปลายรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยช่วงช่วงนั้นเศรษฐกิจโลกเริ่มเริ่มแย่ลงนะครับเพราะหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เลิกไปประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ต้นๆนะฮะมันส่งผลมาถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ยช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มจะแย่นะฮะก็มีการมีการปรับปรุงคือมีการยุบรวม ยุบรวมการปกครองมณฑลเตชาภิบาลนะซึ่งซึ่งอยู่ในสมัยรัชกาลที่หกเท่าที่เรารวบรวมชื่อจำนวนมณฑลได้ประมาณสิบสี่มณฑลนะฮะส่วนมาถึงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะฮะก็จะเพิ่มเป็น สิบแปด มณฑลนะฮะพอมาถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีนะก็มีการยุบมณฑลนะฮะหลายๆมณฑลเข้าเข้าหาเข้าด้วยกันยกตัวอย่างมณฑลปัตตานีเนี่ยไปรวมกับมณฑลนครศรีธรรมราชนะฮะ มณฑลจันทบุรีก็ไปรวมกับมณฑลปราจีนมณฑลนครชัยศรีจะไปรวมกับมณฑลราชบุรีมณฑลนครสวรรค์ก็จะมารวมกับมณฑลอยุธยานะในสมัยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ พอหลังจากการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองสี่เจ็ดห้า แล้วเนี่ยมาถึงปี สองสี่เจ็ดหก ก็รัฐบาลก็ให้ให้ยกเลิกการปกครองแบบมณฑลนะฮะ ให้ปกครองให้เลิกมณฑลไปเลยเพราะฉะนั้นการปกครองเรื่องการมณฑลก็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 จบลงนะฮะในตามระเบียบบริหารราชการราชอาณาจักรสยามปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เพราะนั้นว่าการบริหารราชการมณฑลเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ สองสี่สามห้า ก่อน สามห้า เนี่ยก็จะเลิกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะ เป็นเวลาประมาณ สี่สิบ ปีเศษนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเข็มพวกเนี้ยก็ก็ซึ่งมีอักษรย่อมณฑลอยู่เนี่ย ก็จะจะเลิกไปนะฮะ เลิกไปหลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเข็ม อีกแบบหนึ่งนะซึ่งรูปร่างใช้สัญลักษณ์เดียวกันนะแต่ว่าขนาดเล็กลงลองลองเทียบดูขนาดแล้วกันนะอันนี้อันนี้กำนันนะฮะก็จะเป็นเข็มขนาดเล็กนะฮะประมาณนี้สำหรับติดหน้าอกตำแหน่ง ของ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญกลมนะฮะ เหรียญกลมเนี่ยก็จะเป็นรูปสิงห์ยืนแท่นก็เป็นตำแหน่งกำนันนะฮะคล้ายๆกันส่วนอันเนี้ยเป็นสิงห์สิงห์แผ่นนะฮะขนาด สามจุดห้า เซนฮะเส้นผ่านศูนย์กลาง สามจุดห้า เซนก็เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับส่วนเข็มเนี่ยเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะฮะห้าเหลี่ยม เอ่อข้างบนเป็นรูปมนนะฮะ ยืนแท่นนะฮะขนาด สามจุดสี่ คูณ สามจุดหก เซนนะฮะ อันนี้เป็นตำแหน่ง สารวัตรตำบลนะฮะ หรือว่าเราเรียกว่าสารวัตรกำนันส่วนเข็มสุดท้ายเนี่ยก็คือเหรียญรูปไข่นะฮะ ขนาด สามจุดศูนย์ คูณ สี่จุดศูนย์ เซนนะฮะเป็นเข็มสำหรับตำแหน่งแพทย์ประจำตำบลฮะซึ่งข้อมูลอันนี้เราเราเราไม่พบประกาศนะฮะเราพยายามค้นแต่บางทีไม่ไม่พบได้ ไปได้ข้อมูลจากเพจของโคตรทหารนะระบุไว้ว่าเนี่ย กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแล้วก็อันนี้จะจะเป็นแพทย์ประจำตำบลนะฮะ ซึ่งซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเพราะตำแหน่งพวกเนี้ย เข็มพวกนี้ก็ไม่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วก็มันจะมีหลักฐานอยู่อีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระศึกษาและการกีฬาของชาติอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ฮะแล้วก็จะมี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 ถ้วยถ้วยหนึ่งซึ่งเป็นถ้วยรางวัลในการเขาเรียกว่าเป็นถ้วยรางวัลการแข่งกีฬาตะกร้ออะไรสักอย่างนะฮะแล้วก็จะมีเข็มพวกเนี้ย เรียงกันอยู่สี่ เข็มด้วยกันนะฮะเป็นเข็มของพญาราชเสนาซึ่งอดีตท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงมหาดไทยนะฮะก็มีเข็มทั้งสี่เข็มอยู่ในในนี้ด้วยนะซึ่งเรามีรูปให้ด้วยนะครับสำหรับเข็มย้อนไปนิดนะฮะเข็มมหาดไทยทั้งเนี่ยเป็นเข็มขนาดใหญ่มากนะสำหรับ ติดหน้าอกของผู้ที่มีตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันอะไรพวกนี้ก็จะมีรูปถ่ายเก่าๆอยู่นะแล้วก็จะเอารูปพวกนี้มาให้นะแล้วก็รูปหนึ่งก็จะมีทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านนั่งคู่กันเลยฮะที่เป็นรูปกำนันก็คือที่ใส่เข็มอันนี้นะฮะ เข็มสิงห์ยืนแท่นนะฮะ แล้วก็เนี่ยเป็นรูปเป็นรูปสิงห์เผ่นนะฮะก็เป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านสำหรับข้อมูลเหล่านี้ เราเรื่องเทศาภิบาลต่างๆเนี่ย มีหนังสืออยู่เล่มนี้น่าสนใจมากนะครับหนังสือเรื่องเทศาภิบาลเนี่ย ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งอย่างหนึ่งในการปกครองของบ้านเราทางด้านมหาดไทยนะซึ่งจะกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับการปกครองระบบเทศาภิบาลมีซอยตำแหน่งต่างๆแล้วก็มีการตั้งมณฑลต่างๆขึ้นมาในในประเทศนะฮะสำหรับเข็มพวกนี้ก็คือเข็มในตำแหน่งของของในกระทรวงมหาดไทยนะฮะแต่ว่ามันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งซึ่งน่าสนใจ อีกอันหนึ่งก็คือนี้ลูกเสือนะฮะหนังสือประจำลูกเสือหกสิบปีเนี่ย ก็จะมีธงประจำ มณฑลต่างๆของของลูกเสือนะฮะใน ช่วงปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เนี่ยประมาณสิบสี่มณฑลนะฮะมีธงสิบสี่แบบนะฮะแล้วก็มีอยู่อีกหน้าหนึ่งอันนี้ ทั้งหมดที่มีอยู่นะฮะสิบสี่มณฑลนะครับอันนี้ลูกเสือมณฑลต่างๆนะอันนี้คือมณฑลนครชัยศรี มณฑลกรุงเทพเป็นรูปพระแก้วมรกตมณฑลปัตตานีเป็นรูปปืนนางพญาตานีนะฮะแล้วก็มณฑลพายัพเป็นรูป ช้างอยู่ในซุ้มนะฮะช้างเผือกในซุ้ม มณฑลนครศรีธรรมราชเป็นพระพระมหาสังนะฮะอยู่บนพานทอง มณฑลภูเก็ตจะมีภูเขาแล้วก็มีเพชรประกายแสงอยู่ซึ่งเป็นเครื่องหมายของแร่ดีบุกซึ่งพบอยู่มากใน แต่มณฑลภูเก็ตนะฮะ นี่คือมณฑลราชบุรีมีรูป พระบาทของพระเจ้าอยู่หัวอยู่บนพานทองนะอันนี้มณฑลสุโลเป็นพระมหาสังอยู่บนวงจักรนะฮะซึ่งเป็น ตาของพระนารายณ์นะฮะ มีจักรสังฆทานมณฑลอยุธยาเป็นรูปมณฑปฝาปราสาทกับใต้ต้นหมันนะแล้วก็ มณฑลนครราชสีมาเป็นรูปใบเสมานะฮะ และมณฑลจันทบุรีเป็นรูปพระกระต่ายในวงจันทร์ มณฑลนครสวรรค์ก็เป็นรูป พระวิมานในสวรรค์นะมณฑลปราจีนเนี่ยเป็นรูปนกยูงนะฮะนกยูง ซึ่งเป็นเป็นเครื่องหมายทางด้านนู้นทาง อยู่ติดเขาใหญ่นะฮะ อันนี้คือมณฑลอุดร เป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะซึ่งเป็นเทพประจำทิศเหนือนะครับอันนี้เป็นตรงประกอบประจำกองของของลูกเสือมณฑลต่างๆนะซึ่งมีมาตอนช่วงที่ การปกครองของบ้านเรายังเป็นมณฑลอยู่นะครับ อันนี้ข้อมูลต่างๆมาจากหนังสือลูกเสืออันนี้นะฮะแล้วก็รายละเอียดต่างๆของธงมณฑลต่างๆก็เข้ามาอยู่ในนี้นะฮะ เนี่ยรายละเอียดมณฑลต่างๆนครศรีธรรมราชภูเก็ตมณฑลกรุงเทพมณฑลต่างๆนะ ซึ่งตอนนั้นนะมีทั้งหมดอยู่ มีทั้งหมดอยู่สิบสี่มณฑลนะฮะแต่ท่านเนี้ยในในช่วงปี สองพันสี่ร้อย หกสิบสอง เนี่ยมีการเพิ่มมณฑลขึ้นมานะครับรวมเป็นปีที่เพิ่มมาก็มีมณฑลร้อยเอ็ดนะฮะแล้วก็มณฑลอื่นรวมแล้วเป็นเป็นสิบแปดมณฑลนะฮะแล้วมณฑลสุราษฎร์อีกคนมณฑลหนึ่ง ซึ่งมณฑลสุราษฎร์เนี่ย เดิมเดิมเนี่ยใช้ชื่อมณฑลชุมพรนะครับนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นอนุสรณ์ของของการปกครองในบ้านเราซึ่งทุกวันนี้ไม่มีอยู่แล้วนะแล้วก็สำหรับเข็มต่างๆในตำแหน่งเหล่านี้เป็นเข็มทำด้วยเงินทั้งหมดนะฮะ ทำด้วยเงินแท้นะฮะแล้วก็ไม่ลวดลายไทยซึ่งใช้เป็นตาราชสีห์ซึ่งตาราชสีห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตาประจำตำแหน่งของเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยนะฮะกลายเป็นจาตาประจำกระทรวงมหาดไทย นะครับจะมีรูปร่าง สิงห์ยืนแท่นนะแล้วก็มี สิงห์ต่างๆดำดังลดหลั่นลงไปครับขอบคุณครับ แนะนำหนังสือ ที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะเป็นซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยก็เราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกระสาบ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ ที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในในการครองราชย์นะครับเป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับแปดร้อยกว่ารายการนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาเอาจิตวิญญาณของ ของแต่ละเหรียญนะซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆโดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ได้ได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับถือว่าเป็น Encyclopedia ได้นะครับในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับขอเชิญท่านที่สนใจนะครับมาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ